ตอนเช้านะคะ เราจะทานแค่นี้พอนะคะ ไข่ต้มสมุนไพร2ฟอง แล้วก็ เจ้านมอัลมอนด์ รสนี้อร่อยนะคะ ซื้อมากินอร่อยดี กินแค่นี้แหละ พอ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะออกไปหาซื้อของกินกันนะตอนเที่ยง เสร็จแล้วเราก็จะ ไปซื้อของกันด้วยนะที่โฮมโปรเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่โฮมโปร สรุปเราได้เป็นก๋วยเตี๋ยวไปกินที่บ้านนะคะ ไม่ได้นั่งกินที่ร้านนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ นะคะ ระหว่างวันนะคะ เราก็ กิน black coffee ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะ ช่วยให้ไม่ค่อยหิวได้ นะ
On the right hand side, he picks the fellow Brazilian.
มีตีนไก่ด้วย วันนี้เรามาแวะกินร้าน ไม่ใช่มาแวะกิน มาแวะซื้อ ซูชิ ที่ร้านซูชิไหมนะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองเลย นี่เมนูก็จะมีเยอะแยะเลย สองด้าน แบบนี้ก็มีนะ ซูชิไหม เราซื้อเกี๊ยวมากินด้วยนะ จากร้านซูชิไหม มื้อเย็นนะคะ ของวันนี้เป็นสลัดแซลมอนย่างนะคะทุกคน ซื้อมาจากร้านซูชิไหม